สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ คลิปนี้จะพาทุกคนมาถักโครเชต์นะคะ สัญลักษณ์พื้นฐานนะคะ ตัวที่สี่แล้วนะคะ ก็คือสัญลักษณ์ A ค่ะ เราจะมาเขียนนะคะ แผนผังเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจง่ายนะคะ มองเห็นภาพได้ง่ายขึ้นค่ะ สัญลักษณ์ A นะคะ รูปสัญลักษณ์ก็จะเป็นตัว A เลยนะคะ อักษรย่อภาษาอังกฤษหลักสากลทั่วไปนะคะ ก็คือ ดี อี ซี ค่ะ ตัวนี้นะคะ ภาพสัญลักษณ์นะคะ ใน แผนผังรูปภาพนะคะ จะใช้สัญลักษณ์นี้หรือ ใช้สัญลักษณ์ตัว A ค่ะ ส่วนภาษาไทยนะคะ เขาเรียกว่า คอทอรวบนะคะ หรือขวักธรรมดา สองครั้ง แล้วรวบห่วงค่ะ ไปถักกันเลยนะคะ เราจะใช้นะคะ ไหมขนาดสามพายหรือสี่พาย ใช้เข็มถักเบอร์สามนะคะ หรือว่าขนาด สองจุดสาม มิลนะคะ หรือว่า สองจุดสองห้า มิลนั่นเองค่ะ เมื่อเราถักชิ้นงานมาแล้วนะคะ การถัก A ก็คือการถักลด จำนวน ลงนะคะ ก็คือการถักรวบห่วงนะคะ เรามาเริ่มถักกันเลยนะคะ ขวักธรรมดา สองครั้งแล้วรวบห่วง ขวักธรรมดาก็คือแทงเข็มลงในหลักถัดไป นะคะ ขวักธรรมดา สองครั้ง แบบนี้ก่อนนะคะ นี่คือครั้งที่หนึ่ง แล้วก็ไปขวักมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะมีสามห่วงแบบนี้นะคะ จากนั้นก็รวบห่วง นี่ค่ะ ก็คือการลดจำนวนแถวนะคะ ลดจำนวนของ x จากแถวก่อนหน้านี้ ลดลงไปนะคะ มาถักอีกครั้งหนึ่ง ขวักธรรมดา สองครั้ง นี่นะคะ ก็คือสองหลักนั่นเอง ได้มาแบบนี้แล้วค่ะ แล้วรวบห่วง นี่นะคะ ก็จะลดจำนวนลงนะคะ จากแถวที่แล้วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ อีกแบบหนึ่งกันค่ะ เรามาดูนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ก็คือรูปแบบชิ้นงานนะคะ ทรงกลมนั่นเองค่ะ การถัก A ก็คือการลดจำนวนหลักลงนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างแบบนี้เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้นนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือการขวักธรรมดาสองครั้งแล้วรวบห่วง เรามาดูการถักในลักษณะนี้กันบ้างนะคะ ขวักธรรมดาสองครั้งค่ะ หนึ่งครั้ง ขวักธรรมดาในหลักถัดไปอีกหนึ่งครั้งนะคะ นี่ แล้วรวบห่วง ก็จะเป็นการลดจำนวนลงเห็นไหมคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในหลักถัดไป เกี่ยวขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะ ก็เกี่ยวไม้ในหลักถัดไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วรวบห่วง นี่นะคะ ก็จะเป็นการลดแถวลงมา ครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะทำจนจบแถวนะ ให้ทุกคนได้มองเห็นภาพนะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็จะเป็นการลดแถวชิ้นงานนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนมากนะคะก็จะใช้ถักชิ้นงานนะคะ ทรงกลม แบบนี้นะคะ ให้เป็นชิ้นเป็นรูปร่างนะคะ เป็น ตะกร้านะคะ เป็นแขนเป็นขาอะไรแบบนี้นะคะ ลักษณะนี้ค่ะ ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ นี่ก็คือการถัก A นะคะ ยังไงก็ลองไปถักกันดูนะคะ